ถุงละ 20
ครับ
ถุง 50 ครับ
ผู้บ่าวหรือผู้สาวเนาะ
ผู้บ่าวครับผม
ผู้บ่าว
สามถุงบ่ป๋า เจ็ดถุง 100 ก็ได้ เอ้า ทำบุญ ทำบุญ ให้จงเจริญ เลี้ยวก็ได้ครับ ลอดท้องก็ได้
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ้าว พี่ช้างกินหน่อย เดี๋ยวเราออกจากถุงให้ เราออกจากถุงให้ เราออกจากถุงให้ เอาจากถุงให้เด้อ ครับ โอ้ ผู้บ่าวตัวนี้ เออ ผู้บ่าว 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 อ้าว กิน กิน กินให้อิ่มนะครับเด้อ เดี๋ยวออกจากถุงให้เรียบร้อยเลย
ครับ
โอ้ งาม งาม งามขนาดเลย เอากิน เอาคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เอาเข้าปากก่อน เข้าปากก่อน มันสิหลุด เออ โอ้ รูปหล่อได้นี่เนาะ
ครับ
โอ้ หล่อเลยเพิ่น สี่รูปหล่อ รูปหล่อ
ห้าถุง ครับ หกถุง
กินหลายเลย อาบน้ำมาบ่
ครับ โอ้ อาบน้ำ เจ็ดถุง สาธุ ให้จงเจริญเด้อพ่อเด้อ อายุมั่นขวัญยืน จงเจริญร่ำรวย เออ ทรัพย์ใหญ่เกิดเงินใหญ่ขาด เออ เอาถ่าย เอาพ่อจับงาได้ครับผม จับงา แล้วถ้าเบิ่งรูป เออ เบิ่งกล้อง เออ น่ะ ให้เป็นมงคลเด้อ มงคลมหาลาภใหญ่แล้ว
สวัสดีครับ
เอาสวัสดี บาย ป๋า
ครับ
จ้า